สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ไหม้เนี่ยเปิดกว้างไปเลยนะทุกอย่าง ไม่มีขอบเขต ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ ตอนนี้ต้องย้ำเน้นนะคำว่าตลอดนะสิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองเนี่ยให้มันตลอด มันจะเป็นอนุภาพดับล้างว่างล้างให้ตลอดนะตามนั้นเลย การสะท้อนเนื้อหาสัจธรรมเนี่ย ฟังแล้วก็ต้องตัดจบนะ กันทุกประโยค ทุกอย่างนี่คือตัดตัวตัดเอง เริ่มจากการโอโลมปฏิโลมเนี่ยมันไม่ตัดไง แต่ซ้อมให้ได้คลายช่วยได้นะแต่ให้มันลงสู่เนื้อหาที่มันตัด ไม่ใช่โอโลมปฏิโลมไปเรื่อย ไปไปมามาก็นั่นแหละกลายเป็น เอาธรรมะไปสนองกิเลส ไม่ได้ล้างกิเลส อย่างก็ต้องล้างตัวล้างเอง คำว่าวัดเนี่ยเป็นพื้นที่ที่นะ ให้ความสงบร่มเย็นแล้วก็ต้องล้างจิตล้างใจไปด้วยนะ ไม่ใช่มาวัดแล้วมีแต่มาขอเอานู่นเอานี่นะ มีแต่มาขอมีแต่อ้อนวอน วัดจริงๆเนี่ยมันต้องคลายตัวคลายเองนะมันต้องล้าง ตัวตัณหาล้างสมุทัยนะให้กับทุกชีวิตจิตวิญญาณไปด้วย ไม่ใช่วัดแบบเสนอสนองกันอย่างเดียว ไม่ใช่ให้แต่ที่ชอบที่ชอบ ไม่ใช่ให้แต่ให้ไปอยู่ที่ชอบ ชี้ไปหาที่ชอบที่ชอบของใครของมันไม่ใช่นะ วัดจริงๆเนี่ยมันไปคลายช่วยหลุดช่วยไปยุติสมุทัย ให้กับสรรพสัตว์ให้กับสังสารวัฏ ไม่ใช่นำพาปฏิบัติกันแบบที่ชอบที่ชอบ แต่ให้นำพากันสู่การไปจบช่วยคลายช่วยหลุดช่วยกัน มัวแต่ให้แต่ที่ชอบที่ชอบเนี่ยมันก็ไปไหนแล้วฮะ ไปสวรรค์บ้างไปพรหมโลกบ้าง แต่มันไม่ใช่นิพพาน นิพพานเนี่ยมันไม่มีอะไรไปไม่มีอะไรมา มันไม่มีอะไรเข้าถึงไม่ถึง มันใช้การโอโลมปฏิโลมไม่ได้ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับใช่ไม่ใช่เนี่ยมันไม่ใช่การโอโลมปฏิโลมกับอะไร มันไม่ใช่การคอยประนีประนอมนะ กับสิ่งที่ชอบกับกิเลสแบบไหนอย่างไร ไอ้ที่ชอบที่ชอบเนี่ยมันนำพาไปสู่ความเป็นภพเป็นภูมิ ปฏิบัติตามจริตนิสัยก็ จริตไหนเล่ามันก็เป็นภพเป็นภูมิทั้งนั้น นิพพานเนี่ยมันไม่มีจริต นิพพานเนี่ยมันไม่มีนิสัย ไปเอานิสัยมาจากไหนเล่า ชอบอะไรมันจะไปเกาะตรงนั้นแหละ มันไม่ใช่ระบบหาหลักจับหาหลักเกาะหาหลักยึด สิ่งนี้มันไม่เกี่ยวกับยึดไม่ยึด สิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเอง มันไม่ใช่ระบบนะเกาะจากที่หนึ่ง แล้วไปเกาะอีกที่หนึ่งแล้วก็ไปเกาะอีกที่หนึ่งมันไม่ใช่ พอโอ้โลมปฏิโลมกับระบบนะค่านิยมหาหลักจับหาหลักเกาะ ก็เลยนะจากเดิมเกาะกันของหยาบๆก็ให้ไปหาเกาะของที่มันละเอียดเบาบางลง มันก็เลยดูเหมือนทุกข์มันน้อยลงเพราะที่เกาะมันเบาบางมันไม่หยาบหนา ก็เลยมองว่านี่คือทาง ที่ใช่ แต่มันไม่ได้ดูว่ามันยังเกาะอยู่มันยังหาหลักจับอยู่มันยังหาหลักเกาะอยู่ มันไม่ใช่ตรงที่หยาบหรือละเอียดมันไม่ใช่ตรงที่เบาบาง มันไม่ใช่แม้กระทั่งไม่ใช่เอง ก็ไอ้เพราะระบบหาหลักจับหาหลักเกาะเนี่ยมันก็เลยมีสายไม่รู้กี่สาย เพราะว่าหลักที่อุปโลกสร้างขึ้นมามันมีหลายแบบ ให้เกาะให้จับ จะจบเป็นความเป็นสายก็ต้องทิ้งตัวทิ้งเองอ่ะทิ้งไอ้ตัวคอยหาหลักจับหาหลักเกาะนั่นแหละ มันจึงจบความเป็นสายได้ ไอ้ตัวหาหลักจับตัวหาหลักเกาะอ่ะ ตัวที่มันไม่ใช่ตัว ทุกอย่างเนี่ยจากไม่เอาตัวไม่เอาเองมันไม่จัดว่าเป็นตัวอะไร มันไม่ได้มีความเป็นตัวจริง ตัวที่มันล้างในตัวเอง ไม่งั้นก็ มัวแต่หาที่พึ่งนะ แบบมีแต่หา มันไม่ล้างตัวคอยหาซะเอง ก็ทุกอย่างล้างตัวล้างเอง อย่างพร้อมกันไป เราต้องปรับเปลี่ยนใหม่ ตัวเนี่ยมันก็เอามาใช้ประโยชน์ได้แต่ไม่ใช่เอาไว้เกาะเอาไว้จับนะ เอาไว้เป็นทูตสื่อสะท้อนเนื้อหาความไม่ยึดติดไป เป็นสื่อในการคลายช่วยหลุดช่วยไปเป็นสื่อในการยุติสมุทัย ให้สังสารวัฏไป ไม่ใช่อุปโลกตัวเอามาจับมันประกอบอะไร อันนั้นมันแบบระบบโมหะตัณหาอุปทาน เปลี่ยนยังจับเกาะแล้วทางโลกมาเกาะทางธรรมนะ มันก็ไม่สลายตัวเกาะมันก็เกาะไปเรื่อย เกาะจากของหยาบมาเกาะของละเอียด สุดท้ายก็ไปเกาะในสิ่งที่มันนะเกาะไม่ได้เอาไม่ได้จริง มันต้องไปสุดเส้นทางของการเกาะการจับหรือไง ทุกอย่างทิ้งตัวทิ้งเองไปเลยมันไม่ใช่การเกาะการคอยจับอะไร จับได้ก็วางได้เกาะได้ก็ปล่อยได้ มันไม่ต้องไปเกาะตลอดเวลาไม่ต้องไปคอยจับตลอดเวลาไม่ต้องไปคอยอยู่อะไรตลอดเวลา ทุกอย่างมันไม่ใช่สิ่งยึดติดบโลกจับก็จับได้ วางให้เป็นแล้วกัน มีจับคาอย่างนั้นเกาะคาอย่างนั้น กำหนดอะไรก็ติดตัวกำหนดอยู่อย่างนั้น อยู่กับอารมณ์ใดก็คอยอยู่กับอารมณ์นั้นอยู่อย่างนั้นเรียกว่ามันทรง มันจับมันเกาะมันยึด แต่นิพพานจริงๆเนี่ยจากไม่ยึดตัวไม่ยึดเอง ไม่ใช่ไปคอยไม่ยึดอะไร หรือคอยยึดอะไร ระบบโอโลมปฏิโลมเนี่ยมันเสียหมดเลย นิสัยเสีย มัวแต่แสวงหาที่ชอบที่ชอบนะ ให้สรรพสัตว์อยู่ให้สรรพสัตว์ยึด นิสัยเสียหมดเลย ขนาดนิสัยดีมันยังไม่ใช่เลย เพราะมันยังเป็นนิสัยอยู่ นอกเหนือความเป็นนิสัยก็ยังไงเล่าก็ทุกอย่างเนี่ยดับล้างว่างล้างพร้อมกันไป แบบไม่ใช่อะไรชอบอะไร แบบไม่ใช่อะไรไม่ชอบอะไร ไม่ใช่อะไรพอใจอะไร หรือไม่พอใจอะไร แบบไม่ใช่อะไรคอยอยู่คอยยึดกับอะไร นั่นแหละมันจะล้างนิสัยเสียๆให้เอง นิสัยอะไรมันก็เสียหมดแหละ ไปวัดไปวาก็มีแต่จะไปขอไปอ้อนวอนนะทำไมมันไม่ สะเองเล่า ทำให้นิสัยเสียหมดเลย ไปจบช่วยสิไม่ใช่ไปขอ ไปคายช่วยกัน มอบเนื้อหาตรัสรู้ให้สิไม่ใช่มัวแต่นะให้อะไรอย่างอื่นนี่มันไม่ตัด ให้อะไรมันก็ให้ได้ทั้งนั้นแหละแต่มันต้องให้เนื้อหาที่มันสรุปจบช่วยไปด้วยนะมันจึงเป็นวัดจริงๆ มันไม่ใช่แค่เลี้ยงสรรพสัตว์ไง ไม่ใช่แค่นำพาสรรพสัตว์ข้ามจากทุ่งหนึ่งไปยังอีกทุ่งหนึ่ง ข้ามจากภูมิหนึ่งไปยังอีกภูมิหนึ่ง มันไม่ใช่นะมันต้องไปยุติภพยุติภูมิจบภพจบภูมิให้ มันต้องสลายความเป็นภพเป็นภูมิให้ มันไม่ใช่แค่เลื่อนภพเลื่อนภูมิปรับภพปรับภูมิ ต้องมอบเนื้อหาที่จบความเป็นภูมิให้ ไม่งั้นก็จะมีแต่ภาระทั้งนั้นแหละ คือไม่ได้สอนให้เขาช่วยตัวเองเป็นน่ะ ไม่ได้สอนไม่ได้สะท้อนเนื้อหาสัจธรรมที่เขาคลายตัวเองเป็น มันก็มีแต่นะเอาภาระใส่ตัวเอง มันไม่ใช่ระบบที่ต้องอุปโลกหาเครื่องอยู่หาเครื่องยึดหาเครื่องเกาะให้กับสรรพสัตว์นะ มันทำก็จนเป็นค่านิยมคตินิยมที่มันนะ มันไม่ตรงต่อเนื้อหาการตัดเนี่ยมันก็ยืดเยื้อยาวนาน สิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองสิเป็นพื้นฐานตลอด เป็นประธานไว้ตลอดที่เหลือก็นะ อุปโลก ให้กันได้ทุกรูปแบบ พอจากเนื้อหาไม่เอาตัวไม่เอาเองเนี่ยมันเนื้อหาของการตัดตัวตัดเองเนี่ยเป็นพื้นฐาน การอุปโลกที่เหลือก็จะตามพื้นฐาน ที่เป็นประธานไว้ตลอดนั่นแหละ มันไม่ใช่แค่เมตตาไม่ใช่แค่ความปรารถนาดี มันไม่ใช่ระบบไม้ค้ำต้นกล้วย แล้วก็ไม่ใช่ระบบเลี้ยงควายด้วย ไม่ใช่ระบบเลี้ยงควายเฝ้าควาย ห่วงแต่ควาย กลัวควายจะหาย ควายมันก็ไม่ใช่ควายจริงอ่ะ ต้องมอบเนื้อหาตรัสรู้ให้ตรงๆถ้าไม่ตรงแล้วมันก็คดไปเรื่อย เริ่มจากสิ่งที่มันคดมันก็คดไปเรื่อย เริ่มจากการที่ อนุโลมหาหลักจับหาหลักเกาะหาหลักยึด มันก็นำพาสรรพสัตว์เกาะจับยึดไปเรื่อย จนกว่าจะวางตัววางเองจึงจะหลุดพ้นจริง สเต็ปขั้นตอนทุกรูปแบบที่สร้างขึ้นมาอุปโลกขึ้นมาเนี่ยมันจับได้ทั้งนั้นมันเกาะได้ทั้งนั้น ก็ต้องล้างให้ทุกสเต็ปล้างให้ทุกขั้นตอน คืออย่าไปใช้ทิฏฐิกับสรรพสิ่ง ว่าแบบนี้แบบนั้นอะไรมากอะไรน้อย พออนุโลมปริโลมมากเกินไปเนี่ยกิเลสมันก็กลายพันธุ์นะ มันไม่ล้างกันตรงๆมันก็กลายพันธุ์ มันต้องย้อนกลับไปที่ต้นขั้วเลยไปตัดกันที่ต้นขั้ว อย่างตัดตัวตัดเอง สรุปให้มันลงสู่เนื้อหาความไม่ยึดติดจริงๆทุกอย่างเนี่ยจากไม่ยึดตัวไม่ยึดเอง คืออย่าเอาค่านิยมมาเป็นประมาณ ไอ้ค่านิยมเนี่ย ถ้ามันตามนิสัย แล้วมันคือการเอานั่นแหละนิยมอะไรก็นิยมเอา ตามค่านิยมก็ตามกรรมอนุสัย สมุทัยนิสัยอย่างนั้นน่ะ มันต้องล้างตัวเอา ต้องไปจบตัวเอา นิยมให้ก็มีนะ แต่ส่วนใหญ่มันจะมีแต่นิยมเอา ทุกอย่างนี่ต้องสละตัวสละเอง การให้ก็ต้องให้แบบแล้วแล้วไปไม่ต้องเอาซ้อนลงไปอีก ให้แล้วแล้วแล้วไปมันก็บริสุทธิ์หมดจดหลุดพ้นกันในตัวมันเองก็ตลอด แต่ที่นี่นิยมแบบเอากันแบบนี้เอากันแบบนั้นเนี่ยยังไงก็ไม่หลุด เพราะตัวเอา มันคือตัวจับตัวเกาะตัวยึด สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับยึดไม่ยึด สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับเอาไม่เอา จะล้างให้เองหลงยึดหลงเกาะหลงติดหลงเอาหลงไม่เอาจะล้างให้เอง ทุกอย่างไปด้วย นะมันเยอะจังเลยนะเรื่องสับสนวุ่นวายกันในจิตในใจเนี่ย เพราะมันไปหมายออกมาเอง เปิดจิตให้กว้างไว้ทุกอย่างเนี่ยจากไม่เอาตัวไม่เอาเอง เปิดทิ้งเปิดเปิดไม่เอาเปิด ไปดับล้างความวุ่นวายกับสังสารวัฏไม่ใช่ไปเป็นความวุ่นวายซะเอง โอเคนะ